5 เมษายน 2565 มติครม. ม33 3940 มีเวลาโอนเงินเพิ่มหรือเปล่านะครับเพิ่มเวลาโอนเงินไหม คนละครึ่งเฟส4มีเพิ่มเงินไหมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีเพิ่มเงินไหมบัตรประชาชนมีเพิ่มเงินไหมมีเยียวยาอื่นๆไหมครับวันนี้มติครม.ได้ออกมานะฮะสำหรับม33 3940นะครับก็ตอบเลยว่าไม่มีการเพิ่มเวลาโอนเงินนะครับผมถ้าประมาณนี้ก็คือคาดการณ์ว่าอาจจะจบแล้วนะสำหรับการจ่ายเงินม33 3940นะครับคงไม่มีรอบต่อไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีความคืบหน้าในประเด็นนี้เดี๋ยวจะมาต่อกันในคลิปต่อไปนะครับส่วนคนละครึ่งเฟส4บอกเลยว่าไม่มีการเพิ่มวงเงินแล้วเหมือนกันนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับ 1,200 บาทแต่อาจจะมีคนละครึ่งเฟส5แต่ผมคาดว่าน่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยภายในปลายเดือนนี้นะครับก่อนที่โครงการใกล้จะหมดก็อาจจะมีการพูดถึงคนละครึ่งเฟส5ต่อนะครับในคนละครึ่งเฟส4ที่จะหมดนะฮะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับยังไม่มีการเพิ่มเงินเหมือนกันนะครับ200 บาทเนี่ยยังไม่เพิ่มเป็น500นะครับรวมถึงบัตรประชาชนโครงการเพิ่มกำลังซื้อเหมือนบัตรสวัสดิการเลยก็ยังไม่มีการเพิ่มเงินแต่อย่างใดนะครับและมีเยียวยาอื่นๆเพิ่มไหมตอนนี้ก็ยังไม่มีแต่มีการอนุมัติไฟเขียวนะครับให้ลดเงินสมทบม33 39เนี่ยนาน3เดือนครับพฤษภาถึงกรกฎาคมรม.อนุมัติร่างกฎกระทรวงครับลดอัตราเงินสมทบ3เดือนของม33ที่จากเดิมครับก็คือจากเดิมจ่ายร้อยละ5เหลือร้อยละ1นะครับแล้วก็ม39จากเดิมจ่ายร้อยละ9เหลือร้อยละ 1.9 นะครับ ก็ถ้าม39เนี่ย 4,800 บาทนะครับเหลือเดือนละ432 บาทให้เหลือร้อยละ 1.9 คือเดือนละ91 บาทนะครับตั้งแต่1พฤษภาถึง31กรกฎาคม64นะครับอันนี้เนี่ยถ้าอ่านให้ดีๆนะครับก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมของ 10 มาตรการที่ออกมานะครับโดยตอนนั้นเนี่ยก็มีบอกว่าจะลดเงินสมทบของม33กับ39ครับแต่ไม่ได้เจาะรายละเอียดเยอะขนาดนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็คือการเจาะรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นในส่วนของ10มาตรการนะครับถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้ว่า10มาตรการมีอะไรบ้างนะฮะแล้วคุณจะได้ประโยชน์จาก10มาตรการนี้อะไรบ้างเดี๋ยวหลังวิดีโอนี้ไปดูได้นะครับสรุป10มาตรการไปดูคลิปนั้นได้สำหรับวันนี้มติครม.ก็เพียงเท่านี้ครับถ้ามีอะไรคืบหน้าเพิ่มเติมผมจะเอามาเล่าต่อในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมครับถ้ามีประเด็นไหนเพิ่มเติมอีกมีโครงการเยียวยาอะไรอีกที่มีประโยชน์ต่อคุณนะฮะผมจะจัดทำให้คุณเพื่อให้คุณมีเงินมากขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับขอบคุณมากครับ